ก่อนนะครับ เรามาติดตาม ดู ชีวิตทหารพรานนะครับ คอยว่าทหารพราน อยู่แบบสบายนะครับ ไม่มีอะไรที่สบายครับ การเป็นทหารนะครับ เดินลัดป่าภูเขานะครับ คนตายก็เหนื่อยนะครับ คนเดินก็เหนื่อยนะครับ เห็นไหมครับลัดเลาะนะครับ ลัดเลาะของชีวิตทหารพรานนะครับ เหนื่อยมากครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ ถ้าไม่มีทหารพรานอยู่ในพื้นที่นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ทหารพรานต้องเสียสละขนาดไหนนะครับ สละ ทั้งเลือดเนื้อและชีวิต สละเวลาว่างกับครอบครัว ต้องมาเดินลาดตระเวนนะพี่น้องนะครับ เหนื่อยไหมครับ น่าจะเหนื่อยนะครับ ติดตามชมตอนต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยติดตามนะครับ